สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะนะคะดิฉันเอามาให้ฟังกันชัดๆในสิ่งที่นายนรินทร์พูดนะคะ ใครจะบอกว่าดิ้นไม่ดิ้นอะไรยังไงขอให้ฟังให้ดีๆว่าเราสมควรหรือที่จะปล่อยให้คนจังไรแบบนี้ อยู่ในสังคมของเราต่อไป
วันนี้ก็จะคุยไปเรื่องๆไปแล้วกัน เรื่องคดีวันที่สิบเหรอ วันที่สิบเมษาพรุ่งนี้เช้า ก็ รอไปฟังคำพิพากษาในวัน เอ่อในวันที่สิบ ประมาณสิบโมงเช้า ประมาณนั้น ก็ว่ากันไป เอ่อ ก็แล้วแต่ศาลไคฟงเขาจะเขาจะว่ากัน เอ่อเราก็มั่นใจของเราแหละ เราก็มั่นใจของเรา ส่วนเขาก็มั่นใจของเขาก็แล้วแต่ เออก็ไม่ได้ว่ากัน แต่พรุ่งนี้ ผมเชื่อว่าผมก็มั่นใจของผมนะ ผมก็มั่นใจของผมผมก็หาหลักฐานข้อมูลไปไปโต้แย้ง เยอะพอสมควร อืมในส่วนนั้น ก็สู้กันไป
ค่ะดิฉันอดไม่ได้ที่จะต้องทำคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้นี่นะคะหลังจากที่ดูคลิปไอ้ไหลได้แล้วก็นั่งฟังไอ้ไหลเริ่มพูดถึงวันพรุ่งนี้มันก็สู้เต็มที่แล้วแต่ศาลไคฟงจะว่าอะไรยังไง คือถึงมึงจะไม่เห็นด้วยว่าศาลไคฟงจะว่ายังไงมึงก็ต้องเห็นด้วยนะคะ โดยเขาบอกว่า เขามั่นใจในส่วนของเขาที่เขาเอาพยานเข้าไปต่อสู้ ดิฉันอยากบอกว่า คุณเป็นจำเลยในคดีที่เขากล่าวหาว่าคุณหมิ่นประมาทเขา เรื่องราวที่คุณหมิ่นประมาทเขาก็คือคุณหาว่าเขา คิดแต่จะกระทำปิตุฆาตมาตุฆาต จะเอาปืนยิงกรอกปาก พ่อแม่ เอะอะก็จะทำร้ายเอะอะก็จะเอาให้ตาย โดยคุณเอาแม่คุณ คนที่คุณกล่าวหาว่าโจทก์เนี่ยจะทำร้ายจะยิงกรอกปากเอาแม่คุณมาเป็นพยาน แล้วแม่คุณ ได้ให้ปากคำ เบิกความว่า ไอ้ประโยคที่ว่าจะเอาปืนยิงกรอกปากอะไรเงี้ย โจทก์ไม่ได้เป็นคนพูด แต่อดีตสามีของโจทก์ต่างหากเพราะฉะนั้นโจทก์ต้องรับผิดชอบคำพูดของอดีตสามีเหรอคะ เพราะฉะนั้นคุณเอาอะไรมามั่นใจ แล้วที่แน่ๆก็คือว่าพรุ่งนี้ ตัดสินตอนเช้า คุณยังนอนอยู่ที่กกอก ปกติถ้าอีก้อยมาแต่ละครั้งคุณจะต้องไปนอนที่มุกดาหาร แล้วก็ขับรถมารับแม่รับพี่สาว เพื่อที่จะไปขึ้นศาลอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้คุณยังอยู่ที่นี่แปลว่าอีก้อยแม่นอกใจของคุณ ไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาด้วย ไม่งั้นวันนี้คุณคงไปที่ ไปนอนมุกดาหารแล้วล่ะ นั่นแปลว่า คุณโดดเดี่ยวตัวคนเดียว ถ้า ศาลลงแล้วไม่รอลงอาญา ใครจะประกันตัวคุณ
ต่อมา ในสิ่งที่ผมจะพูด อันนี้ผมเล่านิทานให้ฟังนะ ผมเล่านิทานให้ฟัง เรื่องที่ผมพูดเนี่ยเป็นนิทานนะ วันนี้มีความรู้สึกเศร้าใจอยู่พอสมควร ได้ข้อมูลมาเยอะมากแล้ว เกี่ยวกับแม่นอกไส้ของใครบางคน วันนี้ผมไม่ค่อย ไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ แม้แต่อักษรย่อผมก็ไม่ไม่ขออนุญาตนะ มีแม่นอกไส้ของใครบางคน แม่นอกไส้ของใครบางคนอยู่ในนิทานเรื่องนี้ อันนี้ผมได้ข้อมูลมาเนื้อเนื้อเน็ตแล้วนะ อืม อันนี้ผมจะบอกให้ ผมได้ข้อมูลมาเนื้อเนื้อเน็ตแล้วว่า ใครบางคนที่เป็นแม่นอกไส้ แล้วก็ไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ ไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ เราไปเช็คประวัติมาแล้วเรียบร้อย เราไปเช็คประวัติมาแล้วว่าบุคคลบุคคลนั้น ทำไมเขาถึงไม่กล้ากลับมาประเทศไทย บุคคลบุคคลนั้นเคยมีคดีความ และก็มีการฆ่าคนตายเกิดขึ้น เออ ใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศ แล้วเคยมีคดีความ เคยมีคดีความกันนะ เราเช็คมาแบบละเอียดยิบแล้วนะ บุคคลบุคคลนั้นเคยฆ่าคนตายมาก่อน แล้วเคยมีคดีความกันมา เออ ตายแล้ว นี่กูเตรียมที่จะมาเซอร์ไพรส์ก่อนที่วันวันที่สิบด้วยนะ ทำไมใครคนคนหนึ่งที่ไม่กล้ากลับมาประเทศไทยเหรอ มึงไปฆ่าคนตายไง เออ พรุ่งนี้มึงจะออกมาพูดก็ได้นะ แต่กูไปเช็คประวัติมาแล้วเรียบร้อย ว่าใครคนใดคนหนึ่งที่ไปอยู่ต่างประเทศเคยฆ่าคนตายมาก่อน เออ กูรู้มานานพอสมควรแล้วประมาณเดือนสองเดือนมาแล้ว แต่กูจะมาพูดวันนี้แหละ <laughs> ไม่ได้ใจร้ายนะไม่ได้ใจร้าย <laughs> เออ คนคนหนึ่งที่ไปอยู่ต่างประเทศ อันนี้ไม่รู้ว่าใครนะ แล้วก็เป็นแม่นอกไส้ของใครบางคน ที่เคยฆ่า เคยฆ่าคนอย่างเลือดเย็นมาแล้ว เออ จากนั้นก็หนีความผิดไปอยู่ต่างประเทศ นี่กูได้ข้อมูลหลักฐานข้อมูลมาเต็มคาราเบลแล้ว กูรอ กูรอให้มันมาแสดงคำนะ อ่ะจริงๆ อ่า ใครคนใดคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศที่เป็นแม่นอกไส้ มันมีคดีเรื่องการฆ่าคนตาย ฆ่าคนตายด้วยเจตนา ไปเช็คประวัติได้เลย ฆ่าคนตายโดยเจตนา เออ อีหานี่ต้องรับโทษ วันดีคืนดีมึงต้องหนีไง เออ มึงหนีหัวซุกหัวซุนไปไปดมหำผัวฝรั่งมึงไง เออ ถ้ากูพูดนี่ผิดประการใดมึงก็แย้งมา เพราะเรื่องนี้มันเป็นนิทานไงนิทานก็นิทานให้ฟัง กูเล่านิทานให้ฟังนะ เออ ผมไม่ผมไม่รู้นะใครอยู่ต่างประเทศไม่รู้ว่าใครนะ แต่มีประวัติว่าใครคนหนึ่งฆ่าคนตายโดยเจตนา แล้วก็หนีไปต่างประเทศตายแล้ว <laughs> ตายแล้วชีวิต เออ อันจริงๆมีหลักฐานข้อมูลแบบเต็มคาราเบลเลยนะ ผมผมไม่ได้เอ่ยถึงใครนะอย่ามาร้อนตัวนะ แต่มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ฆ่าคนตายด้วยเจตนา จากนั้นก็เลยหลบหนีออกจากต่างประเทศมันไม่เคยกลับมาจริงๆมันก็คิดถึงพ่อมันอยู่ มันก็คิดถึงพ่อมันอยู่แหละแต่มันมันแบบว่า พ่อแม่มันเนี่ยเห็นว่าโอ้โหแม่งลูกกูฆ่าคนตายขนาดนั้นเขาเลยไม่ติดต่อไง เออ มันเช็คประวัติได้นะ ใครที่อยู่ต่างประเทศนะอยู่อะไรนะฝรั่งเศสฝรั่งเศสอะไรไม่รู้เหมือนกันแหละ เออ มันเช็คประวัติได้ ว่ามึงเคยมีคดีอะไรมาก่อน เอาแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละยาน <laughs> เออมันไม่อย่างนั้น ส่วนวันที่สิบพรุ่งนี้เหรอ สวัสดีพี่โดครับผม สวัสดีพี่โดทีครับผม <coughs> พรุ่งนี้เหรอ เราก็มั่นใจของเรานะ ถามว่าพรุ่งนี้เราก็มั่นใจของเรานั่นแหละ ส่วนใครจะว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่แหละ
ค่ะดิฉันให้ฟังกันยาวๆนะคะแล้วอยากจะดูว่าจะมีใครสักคนไหมในฝั่งไอ้ไหล เพราะว่าอย่ามาบอกว่ากูเล่านิทานนะใครจะมารับก็แล้วแต่นะ มันรู้กันอยู่ค่ะ แม่นอกไส้อยู่ต่างประเทศมีปารีสด้วย มันชัดเจนค่ะนี่คุณกล้าขนาด กุเรื่องเล่านิทานเพียงให้คนมาหัวเราะขำกันว่า ฉัน แล้วก็จะไปพูดซุบซิบว่าอุ้ยมีใครบางคนนะถูกคดีแต่ก่อนก็หนึ่งหนึ่งสองตอนนี้โดนคดีฆ่าคนตาย คุณบอกใหม่นะ ใหม่มีเลขบัตรประชาชนดิฉัน เขาเคยเอาประวัติ ที่ต้องคดีของดิฉันทั้งหมดตั้งแต่คดีแรกที่อัจฉริยะ แจ้งความดิฉันตั้งแต่สมุดเอ่อ จากอะไรนะพระประแดงนะคะมา ให้ใหม่ไปเช็คได้ตัวคุณถ้าคุณบอกว่าคุณมีหลักฐานข้อมูลคุณเอาออกมาเปิดค่ะ ว่าเป็นใคร อย่ามานั่งพูดคือคุณไม่อายเหรอ ใครสั่งสอนมาอีก้อย หรือยายสมควร ให้พูดแบบนี้ คุณไม่คิดหรือว่านี่มันเป็นเรื่องโกหกที่แบบน่าทุเรศไปกันใหญ่เนี่ย จันศรียังสนับสนุนโหระพายังสนับสนุนข้อมูลของไอ้ไหลอีกไหม ไอ้การออกมาพูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวไอ้ขาหมูก็เอาไปบอกว่าอุ้ยดวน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 อียานฆ่าคนตาย ป้าบานต้องคดีอย่างงู้นอย่างนี้หนึ่งหนึ่งสองยังไม่พอโหระพาเคยออกมาบอกว่าดิฉันไม่โดนนะ วันนี้โหระพาจะออกมาพูดอีกไหมคะหรือจะปล่อยให้เรื่องอย่างนี้ให้พวกคุณพูดเรื่องกันอย่างนี้ เอาแค่ความสะใจ พรุ่งนี้ตัวเองจะโดนคดีหมิ่นประมาท วันนี้เลยออกมาพูดหาเงิน เพื่อไปจ่ายค่านู่นค่านี่บอกอียานฆ่าคนตายคุณรู้ไหมว่าคุณยิ่งพูดโกหกคุณยิ่งพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริงเรารู้มาแล้วเดือนสองเดือนเรารับข้อมูลเรามีหลักฐานเต็มคาราเบลหลักฐานมึงขนาด พวกมึงยังไม่ได้เป็นหมาตัวหนึ่งนะคะไอ้โคตรเง่าหลาโพตั้งแต่ตาชาญยายสมควร มึง พี่สาวมึงน้องสาวมึงไม่มีหมาหลาโพสักตัวหนึ่ง ได้ขึ้นไปให้ปากคำ ในคดีหลักคดีที่หลานของพวกมึงตายห่าและพวกมึงอ้างว่ารักหลานกันนักหนาอยากหาความยุติธรรมให้หลาน ที่พวกมึงไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่า ตระกูลมึงมีลูกชาย เหี้ยแบบนี้ กลับคำไปกลับคำมาพูดคำโกหกบวชเรียนมาสิบสี่ปี จะเล่าเรื่องอะไรก็ได้ขอให้กูได้เงิน เพราะมึงเป็นแบบนี้เลยไม่มีใคร อีแม่ไอพ่อก็ไม่กล้าห้ามลูก เพราะได้แดกกับความตอแหลความเลวของลูกความระยำของลูก ลูกกุเรื่องด่าคนนู้นด่าคนนี้ รุ่งเช้าแม่ก็ไปนั่งเฉิดฉายได้ขึ้นรถได้ไปเที่ยวกูสบายใจแล้วลูกกูจะด่าใครจะแหกกี่ใครกูไม่ว่าอะไรเลย พ่อก็มีกินมีแดก สบายไปวันวันหนึ่ง ลูกกูจะด่าใครลูกกูจะทำเหี้ยยังไง กูไม่เหลือบตาดู กูปั๊ม กูปี้กับแม่มันได้ลูกมาเหี้ยๆกูไม่รับผิดชอบแล้วสังคมมึงก็เดือดเดือดร้อนไป ใครจะโดนมันด่าก็เดือดร้อนไปสิ กูปี้กับเมียสุกแล้วหยอดน้ำอสุจิพุ่งไปชนกับไข่ แม่มันแหกกี่เอาลูกออกมาแล้วก็จบกัน นี่คือคอนเซปต์ของคนหลาโพล่ะค่ะ รับผิดชอบอะไรกับสังคมบ้าง ดิฉัน เข้าใจค่ะ ขนาดพี่สาวเขาสองคนลูกของเขาเอง ถูกผู้ชายคนนี้ด่าทอสารพัดที่จะด่าทอ พ่อกับแม่แม่งหุบปากเงียบขอให้กูได้แดกขอให้กูมีกิน ใครจะโดนด่ากูไม่สนใจถ้ากูต้องร่วมด่าด้วยเขาเอาไมค์มาจ่อกูก็ด่าอีลูกคนนี้มันอย่างนั้นไอ้ลูกคนนั้นมันอย่างนี้ กูด่าได้หมดเพราะฉะนั้นถ้าด่าอียานด่าคนอื่นจะไปว่าใครฆ่าคนตายอะไรยังไง พ่อแม่ไอสัตว์นี่จะมาสนเหรอคะ ไม่มีทางค่ะ แล้วคนแบบนี้เหรอคะ ที่คุณคิดว่า จะได้เป็นรองนายก เทศมนตรีนายกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้รองนายกอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ คนอย่างเงี้ยถ้าเข้าไป ยุ่งย่ามในการเมือง ยังไม่ทันเข้าการเมืองก็โกหกไฟแลบ ถ้าเข้าไปจะขนาดไหน คุณเชื่อใคร เขาหรือฉัน พวกคุณ อีก้อย อีสัตว์อีเหี้ย มึงเชื่อมันแล้วมึงถึงหุบปากเงียบ ไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วใช่ไหม ออกมานั่งเล่นแล้วก็ถือว่ากูเล่านิทานนะกูไม่ได้หมายถึงมึงมึงดิ้นทำไมไอสัตว์ ใจมึงเองมึงรู้อยู่แก่ใจ เพราะฉะนั้นกูบอกเลย สวนยางน้อยของมึงสวนยางน้อยของอีต่ายพี่มึง ของมึงกูได้แล้วแต่ของอีต่าย อย่าแพร่มให้กูได้รู้ กูรู้เมื่อไหร่ อีตายตายหาแน่ กูทำอะไรมึงได้ ไม่มากไปกว่านี้ แต่คนรอบข้างมึง กูจะเล่นให้หมด โคตรเง่าสักหลาดตระกูลมึง จะน้องคนเล็กพี่คนไหนของมึงถ้ากูจัดอะไรได้ กูเอาหมดทุกตัว ยกเว้นลูกสาวกู พ่อมึงแม่มึงถ้ากูจัดได้กูจัดหมด มึงอย่าลืมนะ หนึ่งห้าเจ็ดย้อนหลังได้ ถ้ากูได้หลักฐานว่าพ่อมึงต้องออกจาก การเป็นผู้ใหญ่บ้านเพราะอะไร มึงโดนกูแน่พวกมึงน่ะ มึงต้องโดนในฐานะที่ ตอนที่พ่อมึงจะโดนไอ้นิ่ม เล่นงานพวกมึงไม่มีปัญญาปกป้องพ่อกูโดดเข้าป้อง กูหนุนศาลหลักบ้านเท่าไหร่กูโดดเข้าป้องว่าใครแตะตาชาญ เจอกูแน่ วันนี้กูว่า ตาชาญพ่อมึงน่ะเดี๋ยวเจอกูเอง เพราะว่าปล่อยให้ลูกจังไรแบบนี้ คนแบบนี้ไม่ควรจะเป็นพ่อคน คนแบบตาชาญไม่ควรจะเป็นพ่อคนคนแบบยายสมควรไม่ควรจะเป็นแม่คน ถ้าจะมีแต่ผลิตภัณฑ์เหี้ยๆแบบนี้ พวกมึง บอกเลยว่า หมดตระกูลดีกว่า ไม่ต้องมีใครมาสืบสันดานเพราะสันดานเหี้ยๆแบบนี้ ไม่ควรจะให้สืบค่ะ จะบอกว่ากูดิ้นเพราะกูกลัวนู่นกลัวนี่กูไม่กลัวเหี้ยอะไรหรอกเพราะพวกมึงเองมึงพูดออกมามึงก็รู้อยู่แก่ใจ ว่ากูมีอะไรกูไม่มีอะไร แต่กูถือว่าคนที่กล้าทำเหี้ยได้ขนาดเนี้ยเป็นคนที่โคตรสารเลวในสังคมถ้าปล่อยเอาไว้สังคมจะเดือดร้อนขนาดไหน ด้วยความเกลียดชังด้วยความคับแค้นที่ตัวเอง โดนคดี เพื่อจะด่าเพื่อจะดิสเครดิตใครสักคนหนึ่งพวกมึงกล้าสร้างเรื่องโกหก กูถือว่าเป็นอะไรที่ เลว เลวมากจริงๆ คนอื่นๆดูไว้นะ พอกู ไม่ เยินยอไม่ทำตามแล้วคัดค้านในสิ่งที่มึงพูดแล้วมัน ไม่ควรจะพูด ในเรื่องคดี มึงก็ออกมาด่าออกมาแหกกี่ พอกูสู้ยิบตาสิ่งที่มึงทำก็คือ นั่งสร้างเรื่องโกหกแล้วก็มีพวกอีแก่น้ำแตก อย่างอีก้อยอีเจ็ดสิบเก้า อีน้องคอฟฟี่อีเอื้อย อีอะไรทั้งหลาย แก่กว่ากูด้วยซ้ำยังไปสนับสนุนยังฟังเรื่องอย่างนี้ได้ไม่มีอีเหี้ยอีหมาสักตัวหนึ่งที่ท้วงขึ้นมา กูถือว่าพวกมึงสารเลวพอๆกัน ขอให้มึงพินาศชิบหายกันไปทั้งหมด คำว่าฆ่าเราอาจจะมองกันในแง่ของ เอ่อ นามธรรมนะคะ ดิฉันคงจะฆ่าคนตาย หลายคนจริงๆ เพราะหลายคนดับหลายคนถูกกระชากหน้ากาก ด้วยน้ำมือของดิฉัน จริงค่ะ ถ้าดิฉันจะฆ่าใครสักคนดิฉันโหดเหี้ยมมาก ไม่คำนึงถึงอะไรหรอกค่ะ ดิฉันฆ่ามาแล้วหลายคน กระชากหน้ากากมาแล้วหลายคนแล้วทุกคนรู้ดี คนที่จะตาย เพราะน้ำมือของดิฉัน อีกก๊กใหญ่ ก็คือโคตรเหง้าสักราชตระกูลหลาโพตระกูลนี้ กูจะฆ่าพวกมึงให้ไม่มีที่ยืนในสังคม คอยดูฝีมือกู